เราไม่ทิ้งกันเตรียมเยียวยา 4 กลุ่มตกหล่น อีกจำนวน 9 ล้านคน ใครมีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาท และใครเข้าเกณฑ์เช็คเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง HR Channel ช่องที่ให้ความรู้ข่าวสารทั่วไป และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมและทางช่อง HR Channel ก็ยังคงอัปเดตข่าวสารทั่วไป และข่าวสารน่ารู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกัน เงินช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาทจากทางรัฐบาล เป็นระยะเวลา 3 เดือนเท่ากับ 15,000 บาท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับกลุ่มตกหล่น 4 กลุ่ม ที่ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการเยียวยา เพื่อจะนำเสนอต่อให้คณะกรรมการคัดกรอง และเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป มีใครบ้างที่เข้าเกณฑ์และจะได้รับสิทธิ์กลุ่มคนตกหล่น สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมรับฟังในคลิปได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่ท่านจะเข้ารับชมรับฟังคลิป อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดรูปกระดิ่งติดตามกด Subscribe รูปสีแดง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง HR Channel ก่อนใคร และที่สำคัญนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามทางช่อง HR Channel ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาปรับปรุง ในการจัดทำคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปได้เลยนะครับ กระทรวงการคลังเตรียมจ่ายเงินเยียวยา 4 กลุ่มตกหล่น เพิ่มอีกประมาณ 9 ล้านคน ย้ำเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ เบื้องต้นคาดจ่ายเงินเยียวยาได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ จากการที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาโควิด 2019 ซึ่งกระทรวงการคลังได้เตรียมเสนอคณะกรรมการกลั่นกรอง การใช้เงินกู้พระราชกำหนดพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท เพื่อพิจารณาการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับกลุ่มตกหล่นจากมาตรการรัฐบาลช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาโควิด 2019 ประมาณ 9 ล้านคน โดยคาดว่าเป็นล็อตสุดท้ายที่ทางรัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยา ซึ่งแบ่งออกได้เป็น 4 กลุ่มดังนี้นะครับ กลุ่มที่ 1 เป็นกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1.2 ล้านคน จากเดิมจำนวน 2.4 ล้านคน กลุ่มที่ 2 นะครับ เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนรับเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน 1.7 ล้านคน ซึ่งคัดกรองจากความซ้ำซ้อนรับมาตรการแล้วเหลือ 302,160 คน คาดว่ากลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนด้วยกันนะครับ กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มเปราะบาง เช่นคนพิการผู้สูงอายุและเด็กจำนวน 6.9 ล้านคน จากรอบเดิมที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้ 13 ล้านคน จะได้รับเงิน 10,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนด้วยกันนะครับ และกลุ่มที่ 4 กลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่ไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคม เนื่องจากจ่ายเงินประกันสังคมไม่ครบ 6 เดือนจำนวน 6.6 หมื่นคน กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนด้วยกันเช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องรอให้คณะกรรมการกลั่นกรองเคาะอีกทีว่าตัวเลือกเงินเยียวยาในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มอื่นๆจะสรุปตามที่คณะกรรมการเยียวยาเสนอหรือไม่แต่จำนวนเดือนที่จะช่วยเหลือยังกำหนดไว้ที่ 3 เดือนเหมือนเดิม โดยคาดว่า 4 กลุ่มที่ตกหล่นนี้จะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาได้ภายในเดือนมิถุนายน 2563 นี้จำนวน 2 เดือนพร้อมกันเลยนะครับและเดือนกรกฎาคมอีก 1 เดือน แต่หากคณะรัฐมนตรียังไม่อนุมัติได้ทันภายในเดือนนี้ก็ต้องเลื่อนการจ่ายเงินเยียวยาไปเดือนกรกฎาคมซึ่งจะจ่ายเงินก้อนเดียวรวดเดียว 3 เดือนจบเลยนะครับอย่างไรต้องติดตามข่าวสารกันต่อเนื่องนะครับและอย่างไรนะครับหากมีการอัปเดตทางช่อง HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ท่านอีกทีนะครับอย่างไรต้องติดตามทางช่อง HR Channel กันอีกรอบนะครับขอบคุณครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ารับชมรับฟังคลิปนี้กันนะครับและหากท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านอย่างไรกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครๆและยินดีรับข้อเสนอแนะข้อติชมข้อแนะนำสำหรับข้อเสนอแนะติชมแนะนำจะนำไปพัฒนาจัดทำคลิปในครั้งต่อไปต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ารับชมคลิปและติดตามกันมาตลอดและกดไลค์กดแชร์ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ